ถ้าเราไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นอุตส่าห์ทิ้งมาแล้วเข้าไปอยู่วัดแล้วเราไม่อยากจะ เดี๋ยวไปถูกให้ออกจากวัดตอนอายุ70 ปีอย่างเงี้ย <laughs> หมดแรงแล้วอะไรเงี้ยนะ ถูกออกจากวัดอะไรเงี้ย ไม่อยากพลาดอย่างนั้นน่ะ นั่นหมายความว่าเราจะต้อง มีความ เป็นปกติของการพัฒนาตนเองอยู่ทุกวันน่ะ มันถึงจะไปได้ นะ ก็ประมาณเนี้ยนะจะมาเห็นสังเกตดู
เจ้าค่ะ
ก็น่าเสียดายแล้วก็สงสารด้วย บางทีเราก็พูดไม่ออกเหมือนกัน
ใช่
อาตมา
ใช่
ก็เห็นอยู่ แล้วหลายคนด้วย อย่าว่าแต่ฆราวาสเลยเป็นนักบวชมาด้วยซ้ำไป ก็จะต้องพลาดพวกนี้
เจ้าค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่ไปอย่างนั้นเนี่ยหลักๆของมันก็คือ หัวใจของมันก็คือชอบอยู่คนเดียว คิดเองเออเอง อันนั้นมันคือจริตนิสัยแบบสายหลับตาไง สายสมาธิแบบติดภพอ่ะ ทีนี้เนี่ยมาอยู่กับ แบบ ตรงข้ามกันเลยแบบต้องลืมตาต้องเจอผัสสะต้องมีผัสสะเป็นปัจจัย แต่ก็ไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นมา ในแต่ละวันแต่ละวันอย่างเงี้ย อย่างน้อยเนี่ยเราไม่ต้องไปเอาคุณธรรมสูงส่งมากมายหรอก เอาแค่ว่าเราอ่ะมีกิจกรรมอะไรของหมู่อ่ะของส่วนรวมอ่ะเราเข้าไปร่วมทุกครั้งเนี่ย ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยดึงเราได้ ช่วยพาให้เรา อยู่ร่วมกันได้ แล้วมันจะได้รู้ทิศทางว่าอ้าวเขาขัดเกลาเรามากหรือน้อย แล้วมันจะเกิดความเข้าใจได้มากขึ้น ในแต่ละครั้งอ่ะที่เราเข้าไปร่วมอ่ะมันไม่เหมือนกันทุกครั้งหรอก ถ้าเราอ่านสภาวะตัวเองด้วยอ่ะนะมันจะไม่มีความซ้ำซากหรอก ส่วนใหญ่มันไปมองว่านี่มันเดี๋ยวก็เป็นอย่างนี้อีกแล้วเดี๋ยวก็อย่างนี้อีกแล้วอย่างนี้ไม่ร่วมแล้ว มันก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ย อันนั้นคือ สภาวะของคนที่ ไม่ได้ลึกไม่ ได้เคลื่อนของจิตที่มันได้พัฒนาอะไรไง ไปมองแค่ ไอ ในส่วนของนอกตัวของคนอื่น มันไม่ได้อ่านสภาวะของตัวเองว่าตัวเองเจริญขนาดไหนในแต่ละครั้งที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับหมู่อะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่เคยร่วมเลยพยายามเฟดออกเนี่ย ไอ้นั่นแหละอันตราย แล้วเราก็จะมองแค่ผิวเผินว่าเอ้ยมันก็เหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมมันก็อย่างนี้แหละมันก็ซ้ำซากอยู่อย่างนี้แหละอะไรเงี้ย แต่ที่มันไม่เหมือนเดิมเนี่ยที่มันจะเจริญจริงๆเนี่ยเราต้องอ่านสภาวะของเรา แล้วเราเห็นความเจริญของตนเองนู่น มันไม่ใช่ไปเห็นความเจริญของกิจกรรมหรือว่าของตัว ข้างนอก คนอื่นเขาเป็นของเขามันเรื่องของเขา มันก็อยู่ที่ความเจริญของเราต่างหาก ที่เราสามารถวางใจกับเขาได้แค่ไหน นั่นก็คือความเจริญของเราแล้ว ในแต่ละครั้งที่เราได้ไป สัมผัสไปมีภาษากับอย่างนั้น ใช่ไหม เนี่ยอาตมาก็ฝากไว้ ถ้าอุตส่าห์ลงทุนแล้ว
ค่ะ
ก็ไม่อยากให้พลาด ในเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะ